โอ้ย ลม เหมือนฝนจะตกเลยเนี่ยฮะ ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน เห็นไหมพี่น้อง น้ำฝนตกวันหนึ่งน้ำมันจะเป็นสีแบบธรรมชาติ มันตะไคร่น้ำแต่เขียวๆ เล็กๆ เห็นบ่ เวลามันเขียวๆ ใช่ไหมครับ ปลามันก็จะอยู่ได้ มีออกซิเจนนะคะ เห็นบ่ นั่นมันจะเห็นหลังปลาเลยนะคะ ปลาก็ยังบ่ทันแล้ว เอาไปกินนี่ เอามันไปลูกปลาไหมตอนนั้นนะ ลูกปลานะพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้เอาไปกินโดยเฉพาะนะคะนี่ หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ปลูกไว้ ต้นหมอกต้นไม้ มันก็ได้กลิ่นน้ำได้พี่น้อง ต้นไม้มันก็สามารถกินได้ด้วยนะคะ มีมะม่วงมะอะไร สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลายแหล่นะคะ วันนี้น้องผึ้งก็จะได้เดินทางกลับบ้านนะคะ พี่น้องค่ะ ท่านกลับบ้านไปหาคุณละไมด้วยนะคะ ไปหาคุณละไม เพราะจะเอาติ๊บข้าวไป คุณยายไปวัดนำ แล้วก็เอากระติบข้าวไปส่งนะคะ กระติบข้าวที่เพิ่นที่ไลฟ์สดขายตอนนะคะ ไปส่งพี่ไผ่นะคะ ทุกคนอยู่บ้านนานอพี่น้องค่ะ ก็ไปเดินทางค่ำในหนึ่งเพราะมื้อนี้ไปหาซื้อหลายๆ อย่าง
เพิ่งจะไปรอ
ฮะ
เพิ่งจะไปรอด้วย
รอไหนอ่ะ โอ้ย จะสิไปรอสายบ้านนานอสักนั่งที่เดิม ที่เก่าที่เดิม ที่เก่าเวลาเดิม
3-4 มื้อแล้วนะกินเหล้า
วันนี้ก็ไม่รู้ เอา ฉันไม่มีตังค์นะ ขอตังค์หน่อย 500
ไม่จ้า ไม่มีจ้า เมื่อถ้าจะใส่เลยเบิร์ดภาษีถ้าไปกินเหล้านะ
ของไอ้หมิวอันนั้นน่ะ มันโอนให้ซื้อ 1,000 นะ
ว้าว เงินเหลือ 89 สตางค์เนี่ย
ฉันก็เหลือ 89 สตางค์ตั้งไหนแต่ไรแล้วไหม พี่น้อง ผัวกับโอนเงินให้ จะเบิ่งว่าคนความใจร้ายใจดำของนาง
ว่าจะเอาเงินไปเติมน้ำมันรถมอไซค์ ขี่มอไซค์ไปตัดผมก่อน สิกินอาหารมาพี่ ต้องตัดผมนะ
เอายาไปส่งด้วยทุกคน เอายาไปส่งสองกระปุกนะคะ อยู่นานอซิตี้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะน้องเพิ่นกินแล้วเพิ่น น้องสาวละกินแล้วลงอีหมด พี่น้อง ก็เลยขอเอฟต่อนะคะ แล้วก็หมู่ก็สั่งด้วยนะคะ หนึ่งกระปุกก็จะเอาไปส่งถึงที่เลย อยู่บ้านเนาะ อยู่บ้านเดียวกัน ก็ไปเติมสัก 100 นะ
มึงสิเติมหยอดเหรียญ เติมเข้าไปฮอนหน้าบาทซื้อ
ก็ไปเติมพีทีไปด้วย มันจะได้อันนั้นเยอะๆ หน่อย
อ่ะคือเงินใบ เงินใบเงินเบิด
เงินเหรียญ 10 อยู่ทางใต้เบิด ก็ข้างล่างกระปุกอะ เธอเป็นคนเทรวมกัน
ขานสองกระปุกเสียไปฝากอยู่ เสียจักบาท
ไปฝากอันดูอันนั้นนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้าน พี่น้องคะ เอากระติบไปให้คุณยาย เพราะคุณยายชอบไปวัดนะ อยากให้คุณยายได้กระติบข้าวสวยๆ ไปวัด ไปอ้างผู้เฒ่านำบ้านได้พี่น้องเอ้ย ยายหนูนี่เพิ่นแนะนำประวันได้ไปอ้างกระติบข้าวนำบ้านนี่
ดมส่งดิ
พี่น้องขอจะไหวฟังเด้อ อันนี้คือกระติบข้าวที่ผู้สารกิน ธรรมดา อันนี้กระติบเก่าที่สารทรง เห็นบอลูกค้าตัวได้สิ่งที่ดีๆที่สวยด้วยพี่น้อง เราก็มีอยู่แต่เราไม่ค่อยใช้นะคะทุกคนค่ะเขาก็เอาไว้มันมีหลายติ๊บเขามันมีหลายเหลือเกิน นะคะพี่น้อง
ตรงงามก็มีที่เขากินนะ ตรงงามก็มีที่เขาเอาไปกินนะ
มีบางทีอันสวยๆเราอยู่ศาลานะพี่น้องพูดจริงพูดเอาไปศาลาอันนี้เอาไปพกผ้าไปกินไปยังคือใส่ตัวนี้ไว้แล้วคอยไปกินแบบว่าทั้งแพ้ทั้งหันทั้งนี่นู่นนะคะ บางทีเมาและหลงและทิมมันจังบ่เป็นแต่เสียดายนะคะ ซึ่งแบบนี้มันก็จะสานง่ายกว่าน้ำไหลที่ว่าจะสานง่ายกว่าที่แบบที่น้องเพิ่งใส่นี่สิ มันสานคนละแบบกันนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวจะไปส่งของนะคะใครที่สามารถพยายามว่าพยายากได้นะคะกระติบผมกระติบเขากะ ทะลักไว้เลยนะทักแล้วพี่น้องเด้อทักเข้ามาในไลน์นะอย่างแต่ว่าไม่ต้องทักดอกติ๊บเขานั่นเพราะว่า ไม่มีออเดอร์แล้วนะเพราะคุณแม่สารพอท่าน นะคะแล้วมือจะกลับบ้านไปหา
มีของยังไงเอาไว้จังไร
มีตอนนี้มีของบ่หลายนะคะบ่กล้าหลายย่านบ่พ่อแล้วปัจจุบันบางคนก็อยากได้ บางคนก็สนใจนั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นจังเสีย มันสารบ่ทันนะคะพี่น้อง สารไม่ทันแล้วก็แบบคุณแม่กระเจ็ดหลายอย่างนะแต่คุณแม่โอ้ยคุณจะกูสิเป็นบ้าแล้ววะไม่ได้เที่ยน ให้กูหลายอย่างแล้วกูจะเป็นบ้าแล้ววะ พอในสรรหาได้สั่งสรรหาได้ ป้ากูจะรถอยู่บนรถเหรอ
เป็นไม่ว่า ฉันเป็นช่องโหลดผ่านประตูเถอะ
แล้วไม่ลงรถเหรอ
บันไดลงมาไม่อยู่ข้างประตูเธอ ชอบขึ้นไปสตาร์ทเลยสัส
เห็นแล้วพี่น้องก็เดินทางคุณจิมจำว่าสิไปตัดผมพี่น้องว่าสิไปหาหลอก เห็นบอกคอยเฮ็ดงาน ไปส่งไก่ไปคอยกลับไปครับไปเฮ็ดงานหา ประจิมจำพ้นมิแต่สิไปถึงดิแต่งตัวดีพร้อมเด้
สิบสามจะสิไปรอเธอเนี่ยครับว่าไปรอกันไหน
เพื่อนเบิ่งเขาแต่งตัวคือจะไปหน้านี่
ไปรอคันไปรออีลีกันนะ2 ชั่วโมงเลยเพิ่งนะไปกลับบ้านมา10 โมงเช้าจ้า
เอาเธอบอกว่าถ้ามันอันตรายเธอไม่ต้องบอกเธอว่าไม่ต้องมา
11 โมงเช้าจ้า
ฉันกระดาษจะมันสร้างคุณเนาะ
ขี่รถไปมา60 โล60 กว่าโล
ฉันก็รอจนมันสั่งนะครับพี่น้องครับเดินทางไป
กลับไปนั้นไปหนีเลยใกล้ๆเลยว่าพ่อได้ก็คือว่า
อะไร อย่ามาดัดจริตบ่อยฉันนะ มันบ่มีน้ำใจดอกหมู่เจ้าของสอบติดได้บรรจุกับบ่มีการไปเยี่ยมยำทำข่าวบ่มีการดอกเพิ่นสิบ่ไปอันนั้นดอกเพิ่นสิบ่ไปอันแสดงความดีใจดอก
บอกกันนะ ก็แสดงความดีใจแล้วทาง Facebook
มันก็ต้องไปดีใจด้วย
ทาง facebook.com น่ะ
แม่กูถามโทรไปถามแม่กูแล้วมื้อนี้
แสดงความ เขาไปถามว่า
ทำแหลกบองนะกูว่าโอ๊ยโอ๊ยมันจะแสบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขาดผ่านปะเอ้ากูว่าจะได้เงินกูว่า กู
เอ๊ะเป็นยัง
อันนี้กูแซ่ไว้
เน่าเลยนี่เน่าแล้ว
บ่เนามันจืดใส่น้ำตาล
เพื่อซิมานี่
เอ้า
เอ็นย้ำใด
ก็จะไปแช่กูเจียวหอมมาได้บ้างหัน
เอ็นย้ำใดอันนี้
เอาไปหันไหนแล้วมันก็สุกเอง
เน่าเน่า
เอาก็ไปแช่ นี่น้ำออกมันนี่แช่ไปแล้ว
เอาไปเฮ็ด
แป๊บน้ำเร็ว
บ่ดอกบ่ได้ไป
ไปเยี่ยมแม่นี่เสาติ๊บเขาไปให้แม่นี่
บ่สบาย
สาวมึงเป็นอีดีได้แม่เนาะ
ก็จะเป็นไข่ร่มเนา
มื่อนี้มีโอกาสได้ไปกลับบ้านได้มื้ออื่นอีมิวโทรมาแล้วกูไม่ได้รับสายไม่อยู่กูอาบน้ำอยู่วังหัน
มันสิเข้ามา
กูไปส่งติ๊บเขาสัน ตอนรับแขกเด้อ จะไปส่งติ๊บเขาบอกมาเลยว่า
ไปสงสัย
ส่งบานาน่อ
มันสิเขาหน้ามันนอนน้ำฉันแล้ว
เออฉันอาบน้ำอยู่ใช่ว่าเอ้าอีหนูโทรมาถึงว่าฉันปิดเสียงไว้ อันนี้ติบข้าวเนี่ยบ่แพงเด้ออันนี้
มึงกลับมาตอนใหญ่ก่อน
กลับมาไม่ดึกหรอกมันกลับไปกัน10 นาทีเมากูก็เลยลอยมา พากูกินต้ม อะต้ม
อ๋อ
กูนั่งมากูห่อนบุบกูขึ้นรถกูไปแล้วกูนั่งไปว่าโซโม่มึงหันกูนั่งกูไปสี่สามสองทุ่มครึ่ง3 ทุ่มครึ่งกูขับรถออกมาเลย
เอาไปสะเพื่อนไปส่งติ๊กเขาเด้อ
อีเจมก็เลยว่าเอ้า
เดี๋ยวอยู่รับแขกเท่านี้
โอ้จะรับแขกทางนี้มีค่าสำคัญรับแขกที่นี่แห้งคักค่ากูบอยู่ไปเสียนางน้ำมันแห้งคัก อยู่นี่อยู่บุญยังมีคนบังคับกูเด้อยู่บีให้มีแต่คนบังคับได้อยู่ดิ
เดี๋ยวกูเข้าไปหาเขาเอง เดี๋ยวกูเข้าไปหาเขาเอง
โอ้จะบ่ใส่เขาพี่บอก
อืม มันต้องลอยใด
โอ้มันจะลอยได้ให้มันแห้งคักมันสิลอยเอาจะรถมึงไหวพัน เดี๋ยวไปส่งของก่อนนะคะทุกคนค่ะอันนี้จะไปฝากว่าจะมาขายบ่ขายแล้วไปให้คุณยายหนูไปวาด
เพราะ ว่าหลาบนะเพราะว่าหลาบ
เอาไปให้คุณหนูนะคะอันนี้ไปใส่ไปวาด ไปอ่างผู้แถวน้ำบานเนี่ยผู้แถวน้ำบานมันบ่มีแบบนี้ไงอยู่บ้านบ่มีทิพเขาจริงสิเด้
พอมอนหลับแล้วนะพี่น้อง
มอจันเป็นมีแต่ไปนอนนิสัยเสียอีหลี
นี่ใส่เสียแล้วอย่าให้เว่าอยู่บอกกินเหล้าอยู่ห้าจังโมง บ้านใดพักกินเหล้าจนตะแตนทุ่มหนึ่งจนฮอด11 โมงเช้า
ทุกมื้อใจเขากินแต่เช้าฝุ่นอยู่ฝุ่นหัน
จนว่าเข้าดาวจนว่าอันจะบ่ให้คนนอนได้จังใด
เอ้า ปีใหม่เนาะ
สาวเพิ่งเล่นเกมอยู่เพิ่งไปเมื่อทำ
ขนาดกูเล่นเกมอยู่หันกูยังได้กินหันหมอ
มึงก็บ่มาเล่นอยู่เฮือน เขาจะยังไห้ขึ้นฮอดพ่อ
เอ้า มึงบ่เล่นเนาะ
แม่กู
ถ้ามึงเล่นกับมันกับบ่เมาล่ะ
นอนกูก็เมาคือกันไอ้กูก็เมา
มึงห้อยอยู่บ่ แฮงบ่เล่นแฮงเมาคือมึงหันเขาแฮงส้นเอาส้นเอาอยู่ กูก็เลยเลงเอาว่าหันวังสีแจ้งวังแดดอ่อนแล้วกูจังเลง
อืมมอนไม่ได้กินข้าว คือมื้อนี้เลย
เออมันได้
มื้อนี้กินข้าวบ่ได้ค่ะ
แต่ที่ตนศาสตร์อยู่ค่ะสาวบอสีกลับมาบ่ได้นอนค่ะขายของต่อค่ะจนค่ำมา
ขายของต่อ
ถ้าไม่ขายก็ไม่ได้ตังค์เนาะนะอีดอกอีลีโน
แล้วเมื่อวานน่ะ มึงบ่ต้องหัวลงโอ๊ย นอนเล่นสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมึงก็ไปอาบน้ำ
หมด กูว่าอยู่อีห่าเนี่ยว่าอันสะทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งอันพักไม่ได้ใส่กับมึงสิพัดเนี่ยจะยันกับเขาเด้อมาหอดมันแซ่อีหยังไว้ในนี่เนาะกูว่า
เออ หลับเลย
สรุปก็คือบ่เห็นเลย
บ่ได้เห็นจนไม่อีที่คือ
แล้วก็ซื้ออัน โรตีมาสองอันอยู่ว่างอยู่
ของไอ้แจ๊คของไอ้แจ๊คเออ
บอก ทีมก็เดินไปเนี่ยเอ้าอีนี่
ของเต็ม
พักนั่งอ่างหยากองซบลบอยู่นี่เอ้ามันไปใส่จนว่าสรุปโอ้แสดงว่าเซ็ตแล้วจนว่า
เสร็จ
เรียบร้อย
บ่ต้องหัวว่างลงกำลังเล่นเกม Good morning 8 โมงครึ่ง
เปิดร้านต่อ
เปิดร้านต่อ
แต่ว่าขายดีลูกค้าติด
เมื่อนั้นน่ะนอนชั่วโมงเดียวเมื่อวานนี่นอนชั่วโมงเดียวได้นอนตี 5จนถึง6 โมง
แล้วก็กลับบ้าน ไม่สิแล้วก็ขับรถมากินข้าวต่อนะค่อยได้มาน่ะมึงบอกลูกค้าได้ยังว่ามึงปิดร้านพรุ่งนี้น่ะ
ยังเดี๋ยวกูบอกไอ้เจ้าไว้ก่อน เจ้ามันเจ้าไว้ก่อนด้วย
เขาจะด่าแม่มึงเด้อ
มึงปีร้านพ่อต้องไปสกลนะคะ
ไปทำไม
หืม ไปหาหมอไปกดสิว
กูบ่บอกดอก
ไปกดสิว
กดสิวสองมือกดจะได้กดแม่มันจะได้กระดอกกระเดือกกดสองมือ
เอามันต้องต่อเนื่องหมอเขาบอกแล้ว
อ๋อเขาเป็นอาทิตย์ละเทือกดสิวหัน
เอาหมอเขาบอก
เซิงก็ว่าเซิงมอสอย่ามากดไปกดสิว
สิว
ไปกดโคยค่ะยังมาดัดจริตบังหมากูเฮากูจะกินน้ำผุน
เอาไปบ่ายเพื่อน
เออเอาได้สิให้เขา
อันเจอกันมื้อเช้า
เออเออเจอมึงก็เจอกันอยู่นี่ล่ะกูมาหอดสุอาจจะนั่งกินอยู่นี่ล่ะ
อะไร
กูมาหอดกันเลย
โอ้ยไปมันมึงจะมาหอดเร็วไอ้เอ้ย
บ้านนานอก็คือเร็วนะเพราะบ้านนานอไม่มีอะไรไม่มีอะไรจุง
มึงผ่านอะไร
ฮะ
มึงผ่านอะไรก่อน
กูอ้อมเด้อกูเขาทั้งสักูเขาซ้ำผงผุน
เมื่อใส่มาคุณพวกบอกอย่าคลิปก่อน
กูออกซ้ำผงดงน้อย
อย่ามามึงแว่เข้าไป
อยากเอาซิมกูไปซื้ออันนั้นซื้ออันโทรศัพท์ซิมผัดซิมอีเจมซิมนั่นน่ะที่ฉันใช้น่ะเป็นชื่อเจมนะ
อืม
สรุปเลยจ่ายยอดอีเจมค้างไป1,500
เอาบ่
เดี๋ยวกูไม่เป็นไรกูปิดให้ เออ กูปิดให้มาสั่นนั่นก็เลยได้ปิด ก็เลยไม่เอาเงินกับกูนะเพราะได้โทรศัพท์ได้ซัมซุงอะไรไม่รู้ราคามาลดเกือบหมื่นพุนก็เลยเออเอารอดไปเมื่อก่อนโอลาบ๊ายบายเร็ว
โอลาบ๊ายบาย
บ๊ายบายวู้คนน่ะบ๊ายบายอยากกินนะเห็นอีมอดกิน ไปแล้วครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับไปส่งกระติบข่าวลูกค้าไปส่งความผอมส่งความผอมให้ลูกค้านะคะแล้วก็เอาที่ขอไปให้ย่ายไปวัดพร้อมนะคะพี่น้องคะชีวิตเราต้องสู้นะพี่น้องจะไปย่อมแพ้นะคะขายได้ขายยังได้เฮ็ดล่ำได้กันล่ำนะคะเพราะจะว่าย่อท้อต่อความอย่างลำบากบ่ได้เด้พี่น้องเกิดเป็นกระเทยเขาต้องสู้นะคะพี่น้องแต่มันต้องมีวันของเรานะคะผู้ใดที่สนใจอะไรกระทักเข้ามาประสอกผสมกระทักเข้ามาเลยนะคะ พร้อมส่งพรุ่งนี้นะคะผสมนะคะ ยอดรวมส่งพรุ่งนี้นะคะ ไปแล้วพี่น้องค่ะเดินทางกลับบ้านก่อนกันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ ได้เจอกันในคลิปผึ้งหนัวก็แล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ